เอาคำนี้เริ่ม
แม่ มา หาพ่อ ตา มา หา พี่
ปลออา
ปา มา หา ผู้
ปออู
ปู
เริ่มใหม่
ปา มา หา ปู พี่ มา
โนหาหออา พี่อะไร
พี่ หอ
หออา หอเอาใหม่
หา พี่ หา พ่อ
อืม
แม่
อืม รวมใหม่
พี่
หออา
หา
เริ่มใหม่
พี่ หา พ่อ แม่
อืม
พ่อ
มอเออ
มา หา
ยออา
ยา
เออรวมใหม่เออ
พ่อเป็นหวัดเหรอ
รวมใหม่
พ่อ มา หา ยา
โอเค เก่งมาก